สุริยง
โอ้โห
ขึ้นสองรถลับเหลี่ยมบรรพต อยู่คนทอนรัตนสมี สีเหลืองอ่อนนะชมนางกินนอนนะเจ้าเปรมปรี
ขอกราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสและก็ภิกษุสามเณรที่นี่ทุกๆรูปนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับที่นี่ทุกๆคน หนูมีชื่อว่าสนุกเกอร์ครับ ก็เป็นน้องใหม่ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะน้องสนุกเกอร์นะคะเป็นพระชาลีแล้วก็อ่ะน้องเจนจิรารายงานตัวจ้ะ
ครับ
ค่ะก็ขอกราบนมัสการนะจ๊ะพระอาจารย์ศิลป์แล้วก็ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณทุกๆรูปเลยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
เออ
หนูจันจิราราชครูจ้า สวัสดีค่ะ
ตบมือให้หลานหน่อยจ้า จะเห็นว่าตัวเล็กๆนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยฟังเสียงเถอะ
สิบนิ้ว พนม แล้วก้ม ลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษี ผู้มี วิชา ให้เสียงกังวานหวานแววดังมี มนตรา ขอให้เมตตา มหา นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแขวงเมือง พิจิตรใครเห็นสักนิด ขอให้ลุ่มหลง วอหลวงพ่อเหลือว่าสาวชะโงกใครเห็น ต้องงงกราบหลวงพ่อคงลงนั่ง จังงัง น้องนุกรูปไม่หล่อ ขอ พรต่อหลวงปู่สุข ขอ จงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์ขลัง กราบหลวงปู่โต พรหมรังสี ที่วัดระฆังให้ลูกเด่นดังกังวานสักคน สิบนิ้วพนมแล้วผม ลงกราบแทบบาทพ่อแล้ว กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน ว่าหลวงปู่ทวดวัดไทยโปรดได้ ช่วยดล แฟนๆทุกคนสงสารหนูที
เป็นไงไม่ผิดหวังเลย
นั่งกันอยู่นะครับซ้ายขวาเลย
เสียงใสเย็นเยือกเลย ฟังแล้วอิ่มใจ
ครับ
น้องสนุกเกอร์นะ
สิบนิ้วพนมแล้วก้ม ลงกราบขอบารมี พ่อ ปู่ฤาษี ผู้มี วิชา เสียงกังวานหวานแวว ดังมี มนตรา ขอให้เมตตา มหา นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแขวงเมืองพิจิตรใครเห็นสักนิด ขอให้ลุ่มหลง วอนหลวงพ่อเหลือว่าสาวชะโงกใครเห็นก็งงกราบหลวงพ่อคงลงนะ จัง งัง น้องนุกรูปไม่หล่อขอพรต่อหลวงปู่สุข ขอ จงช่วยลูกสะกดให้มี มนต์ขลัง กราบหลวงปู่โต พรหมรังสี ที่วัดระฆังให้ลูกเด่นดังกังวานสักคน สิบนิ้วพนมแล้วก้ม ลงกราบแทบบาทพ่อแล้ว กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน ว่า ลูกหลวงปู่ทวดวัดไฟ โปรดได้ ช่วย ดล
เออสาธุ
แฟนๆทุกคน สงสาร หนู
สนุกเกอร์
ท
ปรบมือให้หลานหน่อยจ้า
ขอบคุณครับ
กอหญ้าในวันนี้ถ้ารักษาให้ดี วันหน้าจะมีโอกาสโตเป็นไม้ไผ่ ถ้ายังรักษาความดีได้ไม้ไผ่จะกลายเป็นร่มโพล่มไทรจะเป็นประโยชน์ต่อแนวทางสืบต่อไปชื่นอกชื่นใจยัง เรายังมีให้อิ่มใจไม่ใช่แค่นี้นะเสียงดีๆนี่ นี่ขนาดผู้ชายนะ ขนาดน้องสนุกเกอร์นะเดี๋ยวเจอน้องเจนกีฬามั่งจะหนาว อ่ะปรบมือให้หลานสักหน่อยนะ เดี๋ยวเจนกีฬา
ค่ะ ของหนูเป็นเพลงในอัลบั้มเป็นเพลงแหล่ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะชื่อเพลงว่าแหล่กินนรีจ้ะ
อ้าวเขาท่าเขาท่า
สุริยง
โอ้โห
ขึ้นสองรถลับเหลี่ยมบรรพต อยู่คนทอนรัตนสมี สีเหลืองอ่อนนะชมนางกินนอนนะเจ้าเปรมปรีกำลังโสภาเลยนา ถนอมละมุนละมอมมาทั้งอินทรีย์เพิ่งแรกรุ่นเนยว่าดังอรุณี อายุสิบสี่ สาดตา เจ้าเคยมาเล่นนะเป็นนิดนะจรัน ในหินของเมื่อวานนาง พนาวา เธอบางกรีดเล็บ เก็บนะบุพา สำราญวิญญาณละของเจ้ากินนะของนารีนะบังคับมาระบำเมยมารำร้องสนั่นก้องเธอทั้งไพรสี ทำนะทั้งกระบวน นายวนยีเธอเสียงเจ้าดี เพราะจับใจ สำเนียงน้องเอ๋ยมาร้องรำว่าโอ้ กรรมมาแต่ปางใดว่าอยู่ด้วยกันหลับหลัดควรหรือจะพลัดกันไป โอ้แม่พวงของมาลาย ชื่นนาอุราหันลาพี่วังขนมหอมระรื่นจะไปเป็นอื่นเสียแล้วหรือจ๊ะหล่อนจ้า เสี แรงฉันหวังนะจะต้องนั่งโศกา ประชนนั้นละนาง ออกฟูงฟองร่างยุพินนะเจ้ากินนรี เอาปากเตียเป็นเสียงของ ว่านอดนอดนอง ตระนอดนอดน้องนอดน้องนอดน้องนอดนอดน้องนอดนอดน้องตระนอดนอดน้องนอดน้องนอดน้องตระนอดนอดน้องนอดน้องนอดน้อง
โอ้โห
ช่างผูกเฮือทำนองเอ้ยจังหวะหวานบางเอาปากเอ้ยมาทำเป็นปีนะว่าต่อยตะดิตรีตีตะดิตรีตีตะดิตรีตีตรีตรีตีตรีตรีตีตะดิตรีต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 ะดิตีตะดิตรีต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 ะดิตี
อร่อย
โอ้ แม่สี สบายบ้าง อย่างไรเล่าน้องเอ้ยมามองมา มาเธอนักระคางเอ้ยไปได้เรื่องอันใดเล่าแม่แพรสีไพร เสียแรงฉันหวัง ว่าตั้งใจขอเชิญน้องไป อยู่นะกับพี่ มาเถิดน้ำมามาแม่กริ่ง เธอมาเถิดน้ำมามาแม่ กริ่งเธอแม่อย่านิ่ง อยู่นะกับพี่ แม่ขาวประหลาดเอ้ยสาดดีและเชิญมาไปนะกับพี่ เถิดนะแก้วตา ว่าดอกเอ้ยว่าดอกรัก ว่าดอกเอ้ยว่าดอกรักหัวอกกันจะหักเสียแล้วละจ๊ะหล่อนจ้า เสียแรงฉันหวัง ว่าตั้งใจมา ทำไมเมตตาและฉันคงตรอมใจ ตาย
มีเจ็บแง้มหน่อยๆ <laughs> สาธุ
ขอบพระคุณค่ะ สุริยง
โอ้โห
ขึ้นสองรถลับเหลี่ยมบรรพต อยู่คนทองรัตนสมี สีเหลืองอ่อนนะชม